เอา <laughs> สวัสดีค่ะ วิ่ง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 มาไปวิ่งไปเอาผลไม้ ไปเก็บเห็ดมานี่ เห็ดก้ามปูมา500 กรัม <laughs> วิวีไปเก็บที่ไหน เก็บห่าง เก็บห่าง ไปเก็บมา ช่วงนี้กำลังนิยมก้ามปู สามีบอกว่าทำซอสเซ่อาทิตย์ที่แล้ววิวิทำครีมเห็ดให้แก แกบอกว่าอร่อยอร่อย ทุกอาทิตย์ต้องดูสิ จะกลับบ้านแล้วก็ยังไปช้อปปิ้งเอา <laughs> ก็เหลืออีกประมาณตั้ง3 อาทิตย์เนาะ ไปเอาผลไม้เมลอนร่อนเลยมา อันนี้กรอบ ถ้าเป็นเมลอนโอวานเขาจะกรอบชบาจะเกิดเดี๋ยวจะมาทำเค้กผลไม้นะคะ ผลไม้ที่แตกต่างวิตามินซีล้นหลามนะคะ เราอยากได้แล้วก็หยิบหยิบแอปเปิลนี้ฝรั่งเขาขาดไม่ได้ แอปเปิลสีแดงชวาสเกอร์อะโวคาโด อะโวคาโดนี่วิวีชอบ ชอบทานอะโวคาโด bio ไม่ไร้สารนะคะ แล้วก็หิวมาก หิวมาก มีปลาย่างมา ใครรู้จัก สมัยก่อนแม่บอกว่าถ้ามีปลาย่างปลา แกงวุ้นเส้นใส่ปลานะคะ ดูสิ เอาหัว เอาไม่ทานหัวก็ตักออกแต่ว่ามันจะมีน้ำนัวนัวนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แกงวุ้นเส้นปลาย่าง วุ้นเส้นดูสิ เหนียวเหนียวหนึบหนึบถ้าเราแกงอ่อมเฉพาะใส่ปลาใส่ผักก็ได้นะคะ แต่วิวีชอบบางทีถ้าเราใส่เส้นแล้วมันนุ่ม แกงปลาใส่วุ้นเส้นนะคะ มีผักที่เหลือผักอะไรก็เอาลงไปเลยจ้า มาแม่มาแม่แกงปลาย่างใส่วุ้นเส้น ปลาจ้าเอาโชว์หัวหน่อย อันนี้ปลา เราแกะเอาแต่เนื้อ แต่ก็เอาหัวโชว์อยู่นะ ปลาจ้าฉันรักปลาเอาพริก มีหัวปลาโชว์อยู่ <laughs> ฝรั่งเห็นหัวปลาจกตาปลา จกตาปลา ฝรั่งบอกอยู่สองคนตายายก็ทำสองเมนูทำเมนูให้แกงวุ้นเส้น ใส่ปลาย่าง ใส่ผักนะคะ น้ำนัวๆ ใส่ปลาร้าใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ลงไปเครื่องของเรา ตั้งแต่เมื่อวานนี้ ก็อร่อยอร่อยหอม หอมหอมไหมชอบบางทีก็ถ้าใส่เยอะมันจะอืดวิก็ใส่ไปสองหยุมไหมวุ้นเส้น ใส่ไปสองหยุม ถ้าเราทานไม่หมดเราก็มาใส่อีกค่ะ การที่ทำแกงโบราณ แกงวุ้นเส้นใส่ปลาย่างนี้ กราสนุดเดใส่ปลาย่างมันทำให้ของกระแมวว่ามันเฮ็ดให้มันนุ่ม แกงวุ้นเส้นบ่แม่นเวียนเทียน แกงวุ้นเส้นใส่ปลาย่างค่ะ ปลา ตรงที่เป็นตัววิฉีกเป็นเนื้อปลาออก ปลาย่างอันนี้โชว์หัว เราจะฉีกเอาแต่เนื้อปลาอย่างนี้วางลงไปนะคะดูดูตาปลาหัวปลาชอบหัว ชอบหัวชอบหางชอบกลางตลอดตัวจกตาปลาหอมหอมนัวนัวน้ำปลาร้าด้วย ก็เหมือนแกงอ่อมแต่อันนี้เราใส่วุ้นเส้นให้มันนุ่มหนึบหนับหนึบหนับนะคะ หิวไหมมาเลยค่ะ แกงวุ้นเส้นแกงปลาใส่วุ้นเส้น แกงปลาย่างปลาย่างปลาย่างเงี้ยวเงี้ยวแมว แมวชอบปลาย่างก็มาแกงใส่ปลาย่างนะคะ มาเลยจ้า ดูปลาย่างดูปลา ดูตาปลาเดี๋ยววิจะจกตาปลาให้ดู <laughs> ไปมามาหิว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 